พี่ออยฝั่งนู้นฝั่งนู้นผมบอกฝั่งนี้เลย
เฮ้ยฝั่งนี้จอนนี่เขา
ไม่ได้ผม
โอ้ฝั่งนี้
อ่
จอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมผมรู้ว่า
า
ฝั่งนี้จอนนี่
คุณเล็งฝั่งนี้อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้เชื่อผม
เฮ้ย
ฝั่งนี้จอนนี่เขา
สวัสดีครับ ขอจับมือหน่อยฮะ
อ่า วอยอย่าไปยอม
แป๊บนึงนะครับ
คนคนที่นี่ป่ะครับ ถ้าผมจะไปแบบที่ไหนแล้วถามทางได้ไหมฮะ จะถามว่ามีทางไหนไหมที่เราจะได้เป็นแฟนกันครับ
ว้าว เฮ้ยวอย
ไง ไง
เฮ้ยวอย
ไม่ผมยอมแพ้แล้ว
ฮะ
คุณวอยครับ
วอยวอยกูว่ามึงปิดไมค์ได้เลยว่ะ
คุณวอยเนี่ยคุณวอยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ
ไอ้ พวกพวกพวกมึงสี่คนเนี่ยสู้ไอ้คนเดียวไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยว
คุณคุณเจมส์คุณเจมส์ว่าไงนะครับ
โหนี่ทั้งคมจังหวะแม่ง
ไอ้คุณ เออ คุณวอยเขาเป็นคนเจ้าชู้
ไม่มีทางผมไม่ใช่คนเจ้าชู้
ยังไง
เอาจริงๆถ้าผมจะชู้เนี่ยผมมีชู้อย่างเดียว
ชู้อะไร
ชู้แต่เธอไม่รอบ
อะไรอ่ะ
ชอบแต่เธอไม่รู้
เนี่ยเราอะ
ไอ้ที่ search ใน Google ยังเห็นค้างในโทรศัพท์อยู่เลยนะ
ยังเห็นเหรอ
เห็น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 
โถน่าจะปิดหน้าจอ
น้องบอกมาเลยว่าน้องจะเลือกใคร
เรื่องพี่จอนนี่
ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ชนะเลิศ
นี่ อย่าทำให้จอนนี่ใจแตกนะ
แต่จริงๆจอนนี่เขามีมุกนะ
ว่าจะจีบต่อไม่จีบแล้ว
ทำไมล่ะ
จริงๆจอนนี่เขามีวิธีจีบอยู่เหมือนกันนะ
สู้ไม่ได้
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
จอนนี่
พยัญชนะหน่อยไหมพยัญชนะ
พยัญชนะเอาจอนนี่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พยัญชนะหน่อยไหม
ถ้าจอนนี่จะจีบสาวสักคนวิธีการจีบของจอนนี่เป็นยังไงครับ
พยัญชนะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ผมเข้มเลยอ่ะ
โอ้
เถียงเฉย
ไม่มีเกมครับไม่มีเกมไม่ไม่มี
บอกตรงๆเลยนะ
ไม่มีเกมแต่มีมีแต่ความจริงใจ
เดินเออ
ไม่แล้วถ้าบอกตรงๆจะบอกเขาว่าไงฮะ
ใช่ครับ
เออเอาสมมติว่าเดินเข้าไปอ่ะไหนไหนลองเดินเข้าไปบอกดิ
เออแล้วบอกตรงๆเลยอ่ะ แล้วบอกตรงๆเลยอ่ะเออ
ลองเดินเข้าไปบอกหน่อย เอาสมมติวันนี้เป็นเป็นเดทวันแรก
ประมาณว่าแบบอากาศหนาวมากอะไรเงี้ย อืม
อากาศเป็นใจ เอาจะไปไหว้เขาด้วยเดี๋ยวก่อนดิ
ขอขอเพลงประกอบหน่อยได้ไหม เราไปเที่ยวที่อื่นกันไหมฮะ
ว้าว
เฮ้ย
เอา
ชวนไปเลยเหรอ
ผมบอกเลย
โอ้โห
เงียบๆอย่างนี้ไม่ธรรมดา
จอนนี่
ไม่
you ชัดเจนและตรงประเด็น
ฮะ
ถูกต้องมากผมชอบมาก
I respect you
เมื่อกี้ก่อนเขานั่งยองๆผมเห็นเขาได้แรงบันดาลใจจากโลโก้แมคโดนัลล์เนี่ยใช่ไหมเห็นเดิน
เป็นไงฮะ
เรามาร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวไหม มาร้องเพลงกันดีกว่า
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเห็นพวกเรา
ดีดี
ขึ้นขึ้นมาพูดขนาดนี้แล้ว
มายืน จริงแล้วเราเห็นพวกเรายืนหกคนนะฮะนอกจากอัลบั้ม
เจมีเรื่องอะไรจะเล่า
Vision โฟร์ แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีอีกหนึ่งอัลบั้มที่จะเป็นที่จดจำของพวกเราทุกๆคนเลยนะฮะมีใครจำอัลบั้ม The Next ได้ไหมครับ จำได้ขอเสียงกรี๊ดดังๆมาแล้ว จริงๆอัลบั้มนี้นะฮะเป็นอัลบั้มที่รวบ